ครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ จะมาอัปเดตผลงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก็คือเซาะนะครับ เซาะร่องฝังรางช่องไกเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้ก็เหลือ เซาะ นะครับ เก็บรายละเอียดก็คือเซาะตรงโก่งไกนะครับเซาะตรงโก่งไกเก็บตรงท้ายนะครับ แล้วก็เก็บมุมนะครับ เก็บมุมขอบมุมเนี่ยครับนะครับ แล้วก็ตัวไหนกัดลายก็คือกัดลายนะครับ ตัวนะครับ ก็นี่นะทั้งหมดนี่นะครับ21ท่านนะครับ ทั้งหมด21ท่านนะครับผม21 22ท่านนะครับ ทำ นานนะครับ ตัวนี้เป็นของคุณพี่ อะไรนุทยัตหรือนัทยัตนี่ผมไม่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เป็นไก2ระบบนะครับนี่ ที่แกสั่งมานะนี่ครับ เป็นไก2ระบบ ครับนี่นะครับเป็นคำคอตรงนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะจะให้มันมาชิดนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กรงไก นี่ครับไก2ระบบตัวนี้ก็คือยิงหนังติ๊กได้นะครับ ยิงหนังสติ๊ก ยิงปลานะครับ เวลาใส่ลูกดอกยิงปลา นะครับ ตัวนี้ต้องรีวิวให้พี่แกเข้าใจก่อนนะครับ ผมติดไอ้สติ๊กเกอร์ไว้เนี่ยนะครับ เวลาจะใส่ลูกนะครับนี่ มันจะยัดลูกดอกเข้าเลยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นไก2ระบบมันจะยัดเข้าไม่ได้เลยนะ ก็คือเราเอาลูกดอกมาปุ๊บแล้วก็กดนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ ให้กดไอ้ตรงเนี้ย อะไรผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร <laughs> นะแล้วก็ยิงนะครับนี่นะครับ แล้วก็ดัน แบบนี้นะครับ เวลาถ้าใส่ลูกยิงปลานะครับผม นะเดี๋ยวลูกค้าเอาไป ยัดอ้าวช่างมันเป็นอะไรยัดไม่เข้านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมปวดกระบาลอีกนะครับผม <laughs> นะครับประมาณนี้นะ ครับนี่นะครับไก2ระบบจะเป็นแบบนี้ safe นะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่ลั่นนะครับกด safe ยิงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะยิงหนังสติ๊กได้ยิงปลาได้นะครับ ตัวนี้แต่มันจะบังตานะครับ ผมว่านะ ถ้าเอาไปยิงปลามันจะบังตาหน่อยนะ ลูกค้าต้องเล็งข้างๆรางนะครับเวลายิงปลานะ หรือว่าอาจจะเล็งตรงไหนก็แล้วแต่ผมไม่เคยใช้นะแบบนี้ผมว่ามันบังนะแต่ลูกค้าอยากในเมื่อลูกค้าอยากได้นะครับ ในเมื่อลูกค้าอยากได้2ระบบ ผมก็จัดให้2ระบบนะครับนะ จัดได้หมดแหละนะครับ ตัวนี้ไกสองระบบ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลำต่อไป เป็นกำคอคุณพันอะไรพนทิศหรือเปล่านะถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิด ปีกค้างคาว45นะครับราง130นะครับกำคอนี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าของใครมั่งนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเดือนกุมภานะครับของเดือนกุมภานะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่พงศักดิ์นะครับสั่งมาใน Facebook เป็นรางกลมนะครับ เป็นรางกลมตันนะครับเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับโคตรเท่นะครับนะเท่เป็นบ้าเลยนะครับ <laughs> นี่ครับมือสอดนะครับเป็นท้ายมือสอดนะครับนี่โคตรเท่นะ รางตันนะครับ ตัวนี้พี่ก็สั่งแค่ท้ายกลางครับตัวนี้ชุดนี้ แล้วก็ลำต่อไป ลำนี้เป็นของคุณมิ้นนะครับสั่งมาในไลน์นะครับตัวนี้มือสอด มิ้นนะครับ ตัวนี้สเปคตัวนี้จะเป็นราง เมตร20ของคุณมิ้นครับรางเมตร20ตัวนี้ชัก70นะครับ มันพอดีอยู่นะพอดีนะผมว่า นะครับน้ำหนักมันได้เลย นะ รางเมตร20คุณมิ้นนะครับมือสอดนี่ แล้วก็ลำถัดไป ตัวนี้เป็นของคุณพี่วีระชิตหรือเปล่านะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษวีระชิต ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์ ดูรางนะครับนี่นะครับดูราง เป็นแบบนี้นะครับ รางปืนศูนย์แบบนี้คือใส่ลูกปลายรางนะครับ อันนี้เป็นลูก4 มิลนะครับลูก4 มิล แล้วแต่นะครับว่าลูกค้าจะให้เซาะหน้าไกหรือเปล่าหรือไม่เซาะหน้าไกนะครับถ้าไม่เซาะหน้าไกก็คือใส่ลูกปลายรางแบบนี้นะครับ ก็คือต้องยัดลูกปลายรางนะครับนี่ รางจะไม่ตกเป็นรางปืนศูนย์นะครับตัวนี้ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ของคุณพี่วีรชิตนะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับนี่ โอ้เท่นะครับ ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกอยู่ครับ แล้วก็ลำต่อมา ตัวนี้ของคุณ อะไรวะ พี่โอ้ลืมเขียนชื่อไว้พี่ชื่อ Facebook ขี้เกียมนะครับชื่อแกขี้เกียมหางขาด <laughs> นะครับผมก็งง นะครับชื่อ Facebook แกนะครับ เกียมหางขาด นะครับ ตัวนี้พี่เป็นรางปืนศูนย์เหมือนกันนะครับ รางปืนศูนย์เหมือนกันแต่ตัวนี้พี่ก็ให้เซาะใส่ลูกหน้าไกลเลยนะครับจะยัดลูกเข้าแบบนี้เลยนะครับนี่ แต่ว่าผมติดไอ้นี่ไว้อยู่นะครับ ติดเทปนี้ไว้อยู่นะครับนี่ ก็คือเราจะใส่ไปแบบนี้ก่อนนะครับใส่ไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ ดึงถอยหลังมาแบบนี้นะก็คือใส่ลูกแต่มันยังติดไอ้สกอตเทปนี้อยู่นะครับนี่นะครับก็คือใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ลูกจะใส่ลูกง่ายนะครับ แบบนี้ นะครับ แต่ลูกไม่กระดกหนีแน่นอนเพราะว่านะครับนี่เพราะว่า นะครับเซาะใส่ลูกหน้าไกลมาถึงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ติดนะครับนี่ลูกจะไม่กระดกขึ้นหรือออกนอกเลนไม่มีทางนะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นรางปืนศูนย์ ของคุณพอดหรือเปล่านะครับพอด นะครับน่าจะสั่งมาในไลน์เหมือนกันตัวนี้เป็นกำคอร่องนิ้วไม้สักนะครับนี่ ไม้สักโคตรเท่ครับนี่มีตาตรงนี้นี่มีตาตรงนี้นี่หมานเขาบอกมันหมานแน่นอนอ่ะดู นะ ผมบอกแล้วมันต้องเท่ไว้ก่อนนะครับนะสำหรับผม นะครับ <laughs> นี่ รับประกันความเท่ เท่เป็นบ้าเลยนะครับ รางปืนศูนย์ นะครับน้ำหนักเบาไม้สักท้ายสัก ให้ดูฝั่งนี้หน่อยนี่นะครับ ตัวนี้ของคุณพี่หมูหวานวัวแสบสั่งมาในเฟซนะครับทางเฟซตัวนี้ เป็นประดู่นะครับ พี่แกขอปิดท้ายดำๆหน่อยก็เลยจัดให้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ดำๆลายๆนะครับแต่ดำๆลายๆประดู่นะครับแดง ตัวนี้เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับตัวนี้แต่มันไม่ได้อ่อนเหมือนรางสเปคขอบกระจกนะครับนี่ ให้ดูนะครับนี่ พูดถึงสเปคขอบกระจกคือขนาดมันเท่ากันนะครับแค่นั้นต่างก็คือต่างขนาดเท่ากันแต่แบบนี้นะครับมันจะหนานะครับนี่ เห็นไหมครับขอบมันจะหนานะครับเจาะลดน้ำหนักหน้ารางเมตร 20นะครับตัวนี้ของพี่แกนะครับ รางเมตร 20นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะเลยเบาเมตร 20เอียะนะครับตัวนี้รางเบอร์2นะครับรางสเปคขอบกระจกจะเป็นแบบนี้นะถ้าใครชอบเบาๆเห็นไหมมันจะมีรูแบบนี้นะครับ มันจะน้ำหนักเบาแต่มันแข็งแรงนะครับนะ แข็งแรงแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เป็นของคุณพี่เอ้าลืมเขียนชื่ออีกแล้ว ของคุณพี่เลยวะ ตัวนี้เป็นไม้มะค่านะครับ พี่ พัด ปฐมพงศ์ นะครับตัวนี้เป็นของคุณพี่ปฐมพงศ์ นะครับ ตัวนี้แกะลายคอแต่ยังไม่ได้แกะนะครับพรุ่งนี้จะแกะให้ นี่เป็นไม้มะค่านะครับ ถ้าอยากได้ไม้มะค่าก็แบบนี้นะครับนี่ไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าแต้นะครับ รางปืนศูนย์ราง130จากหน้าไกลมาถึงตรงโคนปีกนี้75นะครับถ้าวัดจากปลายปีกมา80นะครับ ชัก80แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่บุญเรือง นะครับบุญเรือง ตัวนี้ปีก roller นะเป็นปีก roller นะครับ นี่ครับ พี่บุญเรืองครับยังเหลือเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้นะครับพี่นะ เดี๋ยวแต่งหล่อให้พรุ่งนี้นะ ยังเหลือ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่อะไร ปาฮอตหรือว่าพาฮอตอะไรผมก็ไม่รู้เป็นชื่อภาษาอังกฤษผมไม่เก่ง นะพี่ก็สั่งมาเป็นรางกลม ตันนะครับเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับเจาะลดน้ำหนักหน้า นะครับ ใส่คอนนกเขานะครับใส่คอนนกเขานะครับเป็นกรงเลส กรงไกสแตนเลสนะครับคำคอร่องนิ้วนะโคตรเท่นะครับผมเนี่ย รับประกันความเท่นะ ครับ นี่ครับของพี่แกบอกอยากเอาติดกับพี่หน่อยนะ แต่กระพี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพี่แกบอกอยากได้กระพี้เยอะๆหน่อยแต่ติดมา นิดเดียว นะครับแต่ก็สวยครับนี่นะ แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่สำราญนะครับนี่สำราญนะครับนี่ ตัวนี้รางเบอร์3รางตันเหลี่ยม นะครับนี่รางตันเหลี่ยมเจาะลดน้ำหนักหน้า ของคุณพี่สำราญสั่งมา2กระบอกนี่ครับอีกลำหนึ่ง นะครับนี่ ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์นะครับเป็นรางปืนศูนย์ เป็นรางปืนศูนย์ตัวนี้ ตัวพวกรางปืนศูนย์นี้จะไม่ได้เจาะลดน้ำหนักหน้านะครับเพราะว่า มันจะมีช่องเนี้ย ไอช่องสี่เหลี่ยมนี้คือเอาไว้ให้ลูกเอาไว้ให้เชือกมันวิ่งใต้ท้องรางนะครับเพราะว่า เราจะไม่ได้เจาะลดน้ำหนักหน้าเพราะว่ามันจะ ไป บาดสายนะครับก็เลยไม่ได้เจาะนะครับเพราะว่ามันเป็นรางปืนศูนย์นะครับ ถ้าอยากติดศูนย์ครับถ้าอยากติดศูนย์ก็ซื้อศูนย์นะครับซื้อศูนย์หน้านะมาครอบเลยครับครอบราง ศูนย์หลังนะครับมาครอบรางปุ๊บก็ เป็นปืนศูนย์ได้เลยใส่ล็อกออโต้เข้าไปนะครับได้เลย แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่เพิ่มพูนนะครับนี่ พี่แกบอกขอขอบข้างเยอะๆหน่อยนี่เหลือให้ประมาณเซน นะครับเซนนิดๆนะครับนี่ยังจะลบเหลี่ยมอยู่นะครับหนักไม่ว่าพี่แกบอกนะครับ กระโจมหน้ายาวๆนะครับดู ยาวก็ต้องยังจะตัดอยู่นะครับเพราะว่า ไอ้ตัวยึดมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ยึดขาจับท่อนะครับมันต้องตัดนี่นะครับว่าไอ้ตัวยึดขาจับท่อเขาวางตำแหน่งให้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับถ้าไม่ตัดก็คือต้องยึดไอ้กระบอกขาจับท่อบนนี้เลยนะครับแต่มันจะไม่สวยผมว่านะครับ ต้องตัดออกนิดนึงประมาณ2 นิ้วข้อมือเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ลำนี้ของพี่สมชัยนะครับสมชัย พี่ก็แกขอบอกไม้มีตานี่ครับพี่สมชัยนะครับนี่ดูนะครับลาย สุดยอด นะครับตัวนี้ นี่ดูฝั่งนี้ อันนี้ปีกค้างคาว40พี่แกขอมานะปีกค้างคาว40นะรางเบอร์3นะครับไกลฝังทุกตัวนะครับไกลฝังทุกตัว แล้วก็ลำนี้ นะครับเป็นของคุณเคลนะครับ เป็นยกยิงนะครับรางมิเนียม นะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับปีกโรลเลอร์เท่าไหร่40เข้ามานะ ยกยิงนะครับนี่นะสายแบบยิงไวๆยิงในพุ่มนะครับประมาณนี้นะ ปึ๊บปั๊บ ใส่เลยนะครับนี่โคตรเท่ครับดูทรง นะครับเนี่ยนี่ เป็นไง นะครับนี่ เท่น้ำหนักเบาด้วย ยกยิง นี่ยกยิงถ้าใครชอบเบาๆนะครับ ยกยิงเป็นท้ายยกยิงนะครับจับใส่กับรางเบอร์2นะครับรางสเปคขอบกระจกนะครับมันจะเหมาะเลยเบาวิวนะครับยิงสุดยอด แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่อะไรวะสมเกียรติ แกสั่งมานะครับตัวนี้ลำหนึ่งแล้วก็ท้ายเปล่าอันหนึ่งนะครับนี่ เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับตัวนี้นี่ ราง130นะครับสเปคขอบกระจกนะครับ น้ำหนักมันจะเบาแต่มันแข็งแรงนะครับแต่มันแข็งแรงดู นะดูขอบเห็นไหมครับขอบด้านข้างเนี่ยมันจะหนาประมาณ3 มิลนะครับข้างนี้ก็3 มิลเลยนะครับมันหนานะครับ แล้วก็ด้านบนก็หนานี่มี ด้านล่างนี่ก็2 มิลนะครับมันหนา นะครับรับยาง 2-3 เส้นได้สบายนะครับ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่เลยวะ วิทวัฒน์หรือว่าวิวัฒน์หรือเปล่านะครับวิวัฒน์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะลายให้นะครับนี่ ทรงนี้ก็มีนะครับเท่ไปอีกแบบนะทรงนี้นะอยากได้ทรงนี้นะ กำคอหลังอานนะครับหลังม้า พี่แกให้แกะลายตรงคอแกะตรงกระโจมมือนะครับนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แกะให้นะครับนี่ โคตรเท่ครับนะ ดู รางเบอร์3นะครับ แล้วก็เป็นของคุณพี่วิชิตนะครับพี่วิชิตเป็น รางสเปคขอบกระจกเบอร์2นะครับราง130ปีก roller 40เซนนะครับปีก roller 40เซน เจาะลดน้ำหนักหน้านะ เจาะลดน้ำหนักหน้ารู เดิม ไม้สักดำลาย ไม้สักขี้ควายนะครับดำลายดูดำดำลายลายสุดนี่ดูดำดำลายลายโคตรเท่ แล้วคุณลำนี้เป็นของคุณ ผมเป็นของอาจารย์นะครับอาจารย์ทองคำ สงสัยอาจารย์น่าจะเอาไปยิงในปลา สระนะครับปลาสระในโรงเรียนมั้งผมว่าเนาะ <laughs> ปลาบ่อโรงเรียน <laughs> อาจารย์ก็สั่งมานะครับตัวนี้เป็นปีกค้างคาว45รางเบอร์3รางตัน รางอลูตันนะครับถ้าใครชอบหนักไม่ว่าแต่ชอบบ้าพลังนะครับประมาณนี้ก็จัดไปเลยนะ เบอร์3นี่รางตันเลยนะครับนะหนักหนักไม่ว่าแต่ชอบบ้าพลังประมาณนี้นะเบอร์3แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่สุภชัยฟาร์มนะครับประกำคอล่องกำคอประดู่นะครับนี่ เป็นรางปืนศูนย์นะครับ เป็นรางปืนศูนย์ เปิดหน้าไกลนะเปิดหน้าไกล นะครับ เป็นปีก roller นะครับน่าจะเป็นปีก roller นะครับตัวนี้ของพี่แกเป็นปีก roller 45แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณ พงศักดิ์ นะครับลำนี้เป็นของพี่พงศักดิ์นะครับสั่งมาในไลน์มั้งตัวนี้ นับรางเบอร์3รางเบอร์3ตันเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับ เนี่ยครับ เท่ แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่ขันกมลนะครับนี่ขันกมลกำคอรางเบอร์3นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ราคา 3,300 ค่าส่ง200เป็น 3,500 นะครับรวมส่งพร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับรับประกันความเท่ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ นะครับเดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะปาไป20 นาทีแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับพี่ๆนะนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและก็ชอบในผลงานของช่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เริ่มทำสีนะครับ พอทำสีเดี๋ยวผมอัปเดตให้ลูกค้าชมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ